เฮ้ย เห็นตรงนี้แม่งไว้ แม่งไว้ แม่งเต้น
ถ่ายอย่างนี้ อยากจะถ่ายพาโนรามาเลย
วิดีโอ
ตีนไปแล้วครับ ตีนใส่ใหญ่เลย ตีน นี่มือที่เขาแอบไปเขาทำอย่างนี้เขาสนุกแล้วเนี่ย
ฉีดยาหนุกไง หนุกเนี่ย
บางทีก็ลงเฟซ เดี๋ยวเขาไปกดไลค์นะ
ครับ หัวหน้าแก๊งครับ นี่ครับ หัวหน้าแก๊ง
มาล่างเนื้อ ไอ้ก๊อฟไปไหนวะเนี่ย ลืมเลยไอ้ก๊อฟ
ปะทิวเนาะ
เบอร์ เออ
ไปปะทิวกลับมายัง
ยังไม่กลับหรอก ติดเครื่อง เดียวไง ให้เลือกเมนูเลย สั่งน้ำช็อปเลย รถไฟชนกันมีไหม อุ้ย มีแต่รถไฟ
ยังไงรถไฟชนมอไซค์ บอก
กลัว ไปนี่ดิ มึงทำอะไรเนี่ยมึง กูยังไม่มีลูกไม่มีเมียเลยนะเว้ย
เดี๋ยว เอาถ่ายเมงนะ วิดีโอนะ
เพลงนี้เพลงอะไรนะ เอาร้องเลย
กดพักตรงไหนอะ
พอพักแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่